ก่อนที่จะไปดูตัวอย่าง สี่จุดยี่สิบเก้า นะครับ อยากให้นักศึกษาทบทวนทฤษฎีบทตัวนี้นิดนึงนะครับ อ่า ตัวนี้จริงๆแล้วนักศึกษาก็ใช้มันมาตลอดนะครับ แต่ว่า บางทีอาจจะไม่ได้ดูเป็นทางการนะ อาจจะไม่ได้เห็น เขียนเป็นทฤษฎีขนาดนี้นะครับ ตัวทฤษฎีนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้า เอ เค กับ บี เค เป็นลำดับนะและ C เป็นจำนวนจริงแล้วนะครับ จะได้สามอย่างต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือ อนุกรม เอ เค บวก บี เค นะครับ จะมีค่าเท่ากับอนุกรม เอ เค บวกอนุกรม บี เค นะครับ นะสังเกตว่าเครื่องหมายซิกมาเนี่ย นะสามารถกระจายเข้าไปในการบวกได้นะถ้าดูจากข้อหนึ่งของตัวทฤษฎีนะครับ และข้อสองนะครับ ข้อสอง เขาบอกว่า อนุกรม เอ เค ลบ บี เค จะมีค่าเท่ากับอนุกรม เอ เค ลบอนุกรม บี เค นะครับ อ่าก็คล้ายกับข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องหมายซิกมาเนี่ยสามารถกระจายเข้ามาที่สองเทอมนี้ได้ สองเทอมนี้เชื่อมกันด้วยเครื่องหมายลบนะครับ เห็นไหมซิกมาก็กระจายเข้ามานะครับ และข้อสามนะครับเขาบอกว่าถ้า c เป็นตัวเลขอะไรก็ตามนะ อนุกรม c เอ เค นะครับจะมีค่าเท่ากับอนุกรม เอ เค คูณด้วย c นะ อันนี้ ถ้าดูโดยสัญลักษณ์เนาะก็หมายความว่า c เนี่ยสามารถดึงออกมาจากเครื่องหมายซิกมาตัวนี้ได้นะครับ อ่าเป็นแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะรู้ว่าซิกมา เศษหนึ่งส่วน k บวกสามอ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วิธีการก็คืออ่าอาจจะต้องรู้ก่อนว่าตัวนี้ บวกกันตั้งแต่เทอมที่เท่าไหร่จนถึงเทอมที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือ ตั้งแต่เทอมที่หนึ่งจนถึง infinity ตัวนี้บวกกันอยู่นะครับ จากข้อหนึ่งเราจึงได้ว่าอันนี้จะมีค่าเท่ากับซิกมานะครับ k เท่ากับหนึ่งถึง infinity ของเศษหนึ่งส่วน k นะครับ บวกด้วยซิกมา k ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity ของเลขสามนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มานะครับ เราจะได้ว่าตัวนี้เป็นอนุกรมฮาร์โมนิก ค่าที่ได้ เป็น infinity นะ นอกจากนี้แล้วนะครับไอตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้เนี่ย ซิกมาของเลขสาม k ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity ตัวนี้หมายความว่าไงนะครับ หมายความว่าเอาสามมาบวกกันไปเรื่อยๆอ่า ดังนั้นตัวนี้ก็มีค่าเป็น infinity เหมือนกันนะครับ infinity บวก infinity ค่าที่ได้ก็จะเป็น infinity นะครับ ตรงนี้อยากจะเล่าให้นักศึกษาฟังนิดนึงนะครับโดยทั่วไปแล้ว ถ้าเราพิจารณาลิมิตใช่ไหม โดยปกติแล้วนะครับถ้าเราพิจารณาลิมิตของค่าคงที่เลขสาม นะให้ k ไปที่ infinity ตัวนี้ค่าที่ได้จะมีค่าเท่ากับเลขสามพอดีนะครับ นะแต่ถ้าเป็นอนุกรมนะครับของเลขสาม บวกกัน k ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับสามบวกสามบวกสามไปเรื่อยๆดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้จึงมีค่าเป็น infinity นะครับสองตัวนี้ไม่เหมือนกัน นะครับค่าที่ได้จะไม่เหมือนกันนะ โอเคนี่คือตัวอย่างแรกนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะ อ่าสมมุติว่า ผมต้องการต้องการคำนวณตัวนี้นะครับ อนุกรม k ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity ของเศษหนึ่งส่วน k กำลังสาม นะแล้วก็ ลบด้วย สามเศษหนึ่งส่วน k กำลังสองอ่า สมมุติต้องการ ต้องการหาค่าอนุกรมตัวนี้นะครับ อนุกรมตัวนี้มันลบกันอยู่ดังนั้นเครื่องหมายซิกมาก็กระจายเข้ามาในการลบได้โดยอ้างข้อสองนี้นะครับ เห็นไหม ดังนั้นผมก็จะได้ตรงนี้นะครับมีค่าเท่ากับซิกมา k เท่ากับหนึ่งถึง infinity เศษหนึ่งส่วน k กำลังสามนะครับลบด้วยซิกมาสามส่วน k กำลังสอง k เท่ากับหนึ่งถึง infinity นะครับ และจากข้อสามนะครับค่าคงที่ตัวนี้สามารถดึงออกมานอกเครื่องหมายอนุกรมนอกนอกเครื่องหมายซิกมาได้นะครับ ไหมดังนั้นผมก็จะได้ตัวนี้มีค่าเท่ากับ ซิกมาเศษหนึ่งส่วน k กำลังสามนะครับ k เท่ากับหนึ่งถึง infinity ลบด้วยสามซิกมาเศษหนึ่งส่วน k กำลังสองนะครับ อ่า k ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity นะครับ ทีนี้สองตัวนี้นะครับเป็นอนุกรม p ทั้งคู่เลยนะครับโดยตัวนี้เป็นอนุกรม p ที่ p เท่ากับสาม และตัวนี้ p เท่ากับสองนะครับ ซึ่งสามกับสองมันมีค่ามากกว่าหนึ่งใช่ไหมดังนั้นอนุกรม p สองตัวนี้เป็นอนุกรมลู่เข้านะครับเป็นอนุกรม ลู่เข้าอ่า ดังนั้นค่าที่ได้นะครับ ดังนั้นค่าที่ได้ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ซิกมาเศษหนึ่งส่วน k กำลังสาม k เท่ากับหนึ่งถึง infinity ลบด้วยสามซิกมาเศษหนึ่งส่วน k ยกกำลังสอง k เท่ากับหนึ่งถึง infinity นะครับ อันนี้ผมเขียนซ้ำเพราะว่าตรงนี้มันมันเบียดกันนิดหนึ่งเนาะ อ่าท้ายที่สุดเราก็จะได้ อนุกรมนี้มีค่าเท่ากับตัวนี้นะครับทีนี้จะมีค่าเท่ากับตัวเลขอะไรนะก็ต้องแล้วแต่ว่า ตัวนี้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วถ้าต้องการอยากรู้แค่ว่าลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับเราก็จะได้ว่าตัวนี้ลู่เข้า อ่า เพราะว่าอันนี้เป็นตัวเลขอันนี้เป็นตัวเลขอันนี้ก็เป็นตัวเลขนะครับตัวเลขคูณสามก็คงเป็นตัวเลขเอาตัวเลขมาลบตัวเลขก็จะเป็นตัวเลขเหมือนเดิมไม่มีทางได้บวกหรือลบ infinity นะครับ แต่ในกรณีนี้อาจจะ อาจจะไม่รู้นะว่า ว่าผลลัพธ์ที่ได้มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับก็ต้องเอาไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งต้องมีการจัดเทอมนะครับ โอเคอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับตัวอย่าง ของทฤษฎีบทนี้ นะ